คันอบตที่เรานี่ บ่มีเอ็มร้อยว่ะรถเนี่ย
ฟังแต่เสียงหัวแล้วเว้ย
เกี่ยวเกี่ยวอีบ้านใดว่านั่นเด้อ
บ่รู้เฮาก็กินกับเกี๊ยว
เอาเหล้ามาหน่อย
แซ่บคักแซ่บคัก
แล้วก็เหลือนั่นก็เอาเอง มันสิเป็น
มาอาบน้ำ
มันสิเป็น190นะ
กิน190
190 ตัวแดงร้อน
สาวเต้ตัวยากตัว
พอเดียวกันอยู่
น้ำกระไดจะเก้าละ
เอากับคือเขาล่ะมีรู้เกี่ยวล่ะ
แต่ก่อนนั่น
เจ้าพ่อพอ
หมอวัดเราอันนั้นเนาะ ไปประชุมน้ำกันกับเรา เราบ่กิน เราบ่กินเหล้าขาว แล้วเราบอกเราพี่วัดเจ้ากินเหล้าขาวกับเอ็มร้อยเจ้าสังสิบ่เป็นมะเร็งตา เราก็ว่าซั่น เอ็มร้อยมันมีสรรพคุณดีเด้เนาะว่าเว้าไปนะเราเลยกินนะเราเมาหนาเราแดงเนี่ย
เรานำแล้วเดี๋ยว
โอ้ยเราก็กินนะ กินม่วน เมาบัดเนี่ย เจ้าของบ่เมา
แอลกอฮอล์ของข้าวดู แก้นั่นแก้นี่รักษานั่นรักษานี่
ก็สังเกตเด้อแม่เดือนเนาะแม่เดือน แม่ยัง เห็นบ่เราบ่มีโรคมีภัยเลยเราอยู่จะกี่ปี90กว่า
เรากินอันนี้แหละพี่
เรากินตลอดกินเหล้าขาว
เอาโทษทีพอดีเวียนนี่ขุนเนาะเอาโทษที
วันละหนึ่งขวดใหญ่
อ่า
อย่าติดข้อเสียเลย
เอา
แต่ขาดบ่ได้เลยนะ
ขาดบ่ได้
ขาดซึ่งมื้อนี้ก็ขาดบ่ได้เลย
ขนาดเนาะ
แม่น
ถ้าบ่ได้กินนี่กินข้าวบ่แซ่บ
เป็นไปไหม ชีวิต
มื้อนั้นไปหา เรา ไปหาเราอั่น ไปบ่นว่า เรากินประจำเด้
กินประจำก็ขวดใหญ่นะ
หน้าเขาสั่นว่า
ผักพื้นบ้านเนี่ยเห็นไหมเยอะแยะมากมาย
เห็นว่าหนูกระด้างให้ไป หนูแล่นออกบ่
ไม่ไปยังไง
ผักใส่ครับผักใส่
กับพ่อ
เดี๋ยวที่ประกอบดนตรีให้อยู่
เป็นโรคนี้
ตัดต้อยอยู่ดอก
เออคันเขา
ได้สิไปไล่เบิ่งไอ้นี่ก่อน ไล่เบิ่งตัวนี้ก่อนเป็นตะเบิ่งวะเป็นตะเบิ่งอะคือไล่ตัวนี้เลย
กินไปรอดโดดๆจึงบ่พอเอาเทียนึงกับหัวหน้าที่เฮา ที่สมมติกัน
โอ้10 ปีหมดแล้วยังมาโดนจำได้
สารวัตรนุชอยู่ตัวเนาะ
ครับผม
รู้ยันเจ้าเราด่าลูก
เพิ่นนั่นเมียอะไรเนี่ยรู้จักว่า
เนี่ยแหละเนาะ
เมียแล้วเมียแล้ว
ก็เต็ง
แม่นบอก
เก่ง
แม่จำได้แล้วเนาะก็เต็งน่ะก็เต็งก็ไปแล้วผัวเราก็ไปแล้ว
ผัวเราก็ไปแล้ว
คิดอย่างนี้
เราบ่ได้กินเหล้า
คิดงูคิดเหล้า
เงินเนาะ ไม่ค่ะ เขาเคยกินเหล้าเนาะ
อีห้านี่พากู มาลงมาสั่นว่ากูบ่ได้ไปให้ไปน้าสั่นยาเมีย เมียมึงว่าเดี๋ยว
ไอ้แม่
เรายังคือสีแดง
ใส่หมาก
เรา
เราสม
เราโสมคุณแม่นี่นั่นจะกึบวะน่ะ
ชาติพุ่นแล้วเนาะ
ค่าซ่อมเจ้าของ
ชาติพุ่นแล้ว
ค่าซ่อมเจ้าของ
ค่าซ่อมเจ้าของ
เพิ่นว่าสมเตี้ย
เออคนผสมเลยค่ะซ่อมเจ้าของไม่ได้นับไม่นอนเลย มันก็ดีแท้วันนี้
นี่ขึ้นน้อยอยู่เนาะ ขึ้นเขาก็ได้ ก็แจ้งโกโล
ซ้ำจนแจ้งสิ
ก็เป็นแจ้งอยู่
มันดีแท้มันดีมันยาชนิดไหนมันจะก่อนสิซื้อมากินแน่
มันคือซาคือลือเดี๋ยว
มันก็ดีแท้ไม่ได้นอนหมดคืนวันนี้
เนี่ยนี่สวนเนี่ย สวนเนี่ย
เอาอยู่ใกล้ๆก็ยัง
นี่ครับพี่น้องประมาณนี้ครับมีข้าวแรง อีสานบ้านเฮา
ที่เราหัวหน้าเว้าน้องหัวม่วนกันนี่แหละ
สวนแบบไหน
เนี่ยป้า
อยู่นำกันฮักแพงกันคือเก่า
ตัวเขาดีน่ะ ได้แบบคุณยวัฒน์จำมันจำกันมีท่านบุญมา
พันไปพันมาแวะ
กินน้ำข้าวน้ำหอมอย่างเงี้ยโอ้ยมือเรียก13กันว่า เออ กันกินยากเลยกัน13กินได้นะ
แม่นะอย่าพาไป
ว่าเอาเรื่องบอกว่า
โอ้ย
ลุกขึ้นมาโย
กินปลา
เหี่ยวมาเหี่ยวสิลุกขึ้นมาเหี่ยว เมื่อกี้หนังมาเหี่ยวเหี่ยว ลุกขึ้นมาเหี่ยวนะ13เดียว
อ้าวเมนูสุดท้ายท้ายสุด
ว่าจะไปเฮ็ดยาว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทางน้ำทางน้ำอันนี้
ฟังโยมันน่ะ
น้ำน้ำอะไร
ว่าก่อนดอก
สัตว์น้ำสัตว์น้ำ
ปลาเว้ยว่า
ไปตัว
ตั้งอยู่ละค่ะ
เป็นไปไม่ได้โคตรแม่นมันน่ะมันตัวกูดอกว่ามีอยู่
ลุกขึ้นมาเหี่ยวซั่นปันก็
ออกขวดมันก็
ไอ้ใจ คันว่าแม่น้ำมะพร้าวดิบ่พอ13ดอกสามเที่ยกัน ยินแล้วเฮ้ยลูกมะเหี่ยวก็ได้
ว่านี่มันขึ้นเนี่ยมันยัง
ค่าซ่อมเจ้าของ
ดังมันท้อยางมันนอนให้มันนอนเนี่ย
บ่ซ้อนเจ้าของนะ
คือมันนอนตลอด
ซ่อมอยู่หันเดี๋ยว ขึ้นได้ไหมน้อยขึ้นไม่น้อย ว่าคำดีที่ว่าตรงเรียกว่าให้มา ตัวเก่งโคโลไหมพอพัน
เอาใส่มันแดงนี่คือเป็นไงดีกว่า
แม่นบีบีบี ยืนนวดมา
คือกันกับมาปักปังน่ะ
ไปมาหันแหม่พอพวกนี้ ให้เด็กนี่มากินดีไหม
บ่เบียร์หน่อยมั้งครับ เอาครับ
คนเกี่ยวประจำ
เก็บหัวไว้ให้เบิ่ง
ผู้ยอดอ่ะ
สำหรับวันนี้ก็พ่อของปากของข้าวพี่น้อง สำหรับที่นี่ก็ขอสำนีครับ สวัสดีครับ